โอเคหวัดดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า R3 ลาย HP4 นะครับผมนำตัวโอมจากริมเลซูไบนะครับ คันนี้คือ R3 ปี 2017 นะครับเพื่อนๆ เดิมโรงงานทีมันเป็นสีขาวดำนะครับ เป็นขาวดำแต่ว่าเขาก็มาติดลาย HP4 เพื่อความเท่นะครับ เท่ดุดันนะครับผม เรามาดูว่ารถนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชิวนะ มีชิว มีปั๊มแต่ง ที่สำคัญนี่มีการสะบัดด้วย ฝั่งซ้ายก็มีคลัตช์ ปั๊มคลัตช์บอกเลยว่าของแต่งเยอะนะ รถก็สวยๆนะครับ ฝั่งขวาก็ ริ้วรอยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม พามาดู ท่อก็เป็นท่อลั่นๆหน่อยนะ แล้วก็ ยางก็เต็มๆ ท้ายฝั่งซ้ายนะครับ ก็จิ๊บๆนะครับ โซ่ดีนะ แล้วก็ไล่น็อตทองนะครับ ไม่มีรอยอะไรนะ ฝั่งซ้ายกิ๊บๆเลย ชิวหน้า โอเค เดี๋ยวพามาสตาร์ทฟังเสียงกุญแจ2ดอก เลขไมล์ 15,000 แท้ๆนะ สตาร์ทดู เสียงมันดังนะ คันนี้ต้องบอกว่าปลายมันดังนะครับ ปลายมันดัง ก็หนวกหูเลยแหละ ถ้าใครชอบเงียบก็เดี๋ยวหาท่อเงียบๆสับให้นะครับ คันนี้ออกรถจบอยู่ 5,000 ผ่อนอยู่ 3,100 บาทประมาณนี้นะครับผม นะครับ เบอร์โทรเฟซไลน์ก็ตามนี้เลยนะ ถ้าใครชอบลายนี้ก็รีบจัดนะ เพราะว่าคันนี้ผมว่ามันสวย ไม่นานก็คงน่าจะไปอ่ะ โอเคเอาละพบผมจากริมเลซูไบนะครับผมสำหรับ EP หน้ามีรถอะไรนะครับ นี่คันนี้ผมจะรีวิวต่อเลย โอเค ไปแล้วสวัสดี